เป็นตัวที่มั่นใจเลยว่าแนะนำใครไปแล้วชอบแน่นอน ครีมที่ดังที่สุดในทุกแพลตฟอร์มในตอนนี้ ผิวแห้งลอกหนักมาก ผิวแดงระคายเคืองสุดๆไปเลย ผิวไปหมดจนเกือบทนไม่ไหวอะทาได้แค่ Cicaplast B5 ตัวเดียวนี่แหละ ตัวเดียวก็เอาอยู่อะนี่คือภาพที่ผิวหน้าไปลอกเป็นแผ่น นี่คือปัจจุบันผิวไม่มีการแดงแห้งลอกแล้วรู้งี้คือน่าจะใช้มาตั้งนานแล้วซ่อมแซมผิวที่บอบบางระคายเคือง มีอาการแสบคันไม่สบายผิว หรือผิวที่ถูกทำร้ายจากการทำหัตถการก็ได้ สวัสดีค่ะทุกคน เชื่อว่าต้องมีหลายคนรอคลิปนี้กันเยอะมาก รีวิวน้อง Cicaplast B5 ของ La Roche-Posay ครีมที่ดังที่สุดในทุกแพลตฟอร์มในตอนนี้ จนฉันก็อดรนทนไม่ไหวไม่ได้ลองใช้มาเดือนกว่าจะ 2 เดือนแล้ว คิดว่านานพอที่จะแบ่งปันประสบการณ์การใช้ครีมตัวเนี้ยกับเพื่อนๆได้ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่าเป้เคยเข้าใจผิดว่าน้อง Cicaplast B5 ตัวเนี้ยเหมาะกับแค่คนที่ไปทำหัตถการทางผิวหน้าหนักๆมา เช่นการไปทำเลเซอร์ Pico eMatrix หัตถการอะไรพวกนี้ที่ทำให้ผิวเราเกิดแผลหนักๆ เกิดการระคายเคืองจากการทำหัตถการต่างๆ ผิวบอบบางเกินเยียวยาอะไรแบบนี้ ซึ่งตัวเราเองนั้นยังไม่เคยมี condition แบบนั้นก็เลยยังไม่เคยใช้ไง จนกระทั่งเป้มีโอกาสได้ใช้เรตินอลแล้วผิวแหก ผิวแห้งลอกหนักมาก ผิวแดงระคายเคืองสุดๆไปเลย คือแสบผิวไปหมดจนเกือบทนไม่ไหวอะแล้วมอยส์เจอไรเซอร์คู่บุญตัวที่ปกติแม่ชอบทาเวลาแบบผิวหน้าระคายเคืองอย่างเงี้ยมันเอาไม่อยู่ค้นทั้งตู้สกินแคร์เยอะแยะมากมายก่ายกองของฉันไม่มีอะไรสามารถเยียวยาผิวหน้าตอนนั้นของเป้ได้เลยกรีซหนักมากเป้ก็เลยสุมหัวกับเพื่อนสาวจากการ brainstorm สุมหัวใช้หมองในครั้งนั้นวิเคราะห์กันออกมาแล้วว่า best choice ในกรณีนี้ตัวที่ผ่านด่านมากที่สุดก็คือ Cicaplast B5 ของ La Roche-Posay นั่นแหละขอบอกความประทับใจของเป้กับน้อง Cicaplast B5 ตัวนี้ก่อน คือเนื้อของน้องเขาเข้มข้นสุดๆเลย แต่ไม่เหนียวเหนอะหนะเพราะฉะนั้นคนที่ผิวแห้งลอกหรือผิวแห้งมากๆอ่ะชอบแน่ๆ ทาตัวเดียวตึ๊บเลยเอาอยู่ แต่ตอนแรกที่เราทาไปอ่ะอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยครีมมันแอบหนักหรือเปล่า แต่ต้องรอทิ้งไว้สักพักนะคะ มันจะกลืนเข้ากับผิว จะไม่รู้สึกว่าหนักอะไรแล้ว เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันชุ่มชื้นขึ้น และรู้สึกว่ามีอะไรมาปกป้องการระเหยของน้ำออกจากผิวของเราอะแต่มันไม่ใช่แบบทาแล้วมันจะแบบเป็นฟิล์มนะ มันเป็นเนื้อที่แปลกมาก มันสบายแต่มันเข้มข้นอย่างที่ว่าไป แต่สำหรับคนที่ผิวปกติที่ไม่ได้แห้งลอกอะไรนะคะ แต่ว่าแค่ผิวบอบบางแพ้ง่ายอยากจะหาครีมบำรุงให้ชุ่มชื้น อยากได้มอยส์เจอไรเซอร์ขั้นสูงสุดก็สามารถทาก่อนนอนได้เลยสำหรับตัว Cicaplast B5 ตัวนี้แต่สำหรับเป้ที่ก่อนหน้านี้ผิวแห้งลอกหนักมากจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ที่ผิวหายแห้งลอกแล้ว แต่ยังมีการบอบบางระคายเคืองแพ้ง่ายมากๆอยู่ เป้จะบอกเลยนะว่าเป้ทาตัวอื่นไม่ได้เลย ทาได้แค่ Cicaplast B5 ตัวเดียวนี่แหละ ฉันก็เลยทาเช้าเย็นไปเลย และช่วงนี้เป้ก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าด้วย หน้าสดบ่อยมาก หรือแม้กระทั่งวันนี้ที่แต่งหน้าเป้ก็ทาน้อง Cicaplast B5 ก่อนนางไม่ได้ตีกับเครื่องสำอางที่เป้ใช้ในปัจจุบันทุกวันนี้เลย และอีกเหตุผลหนึ่งที่ตอนนี้เป้ทาเช้าเย็นไปเลย เพราะว่าตอนนี้ดันชอบเนื้อแบบนี้ไปแล้ว ทาตัวเดียวเอาอยู่ขนาดผิวแห้งลอกมากๆ ก็คือตัวเดียวก็เอาอยู่อ่ะ นี่คือภาพที่ผิวหน้าเป้ลอกเป็นแผ่น คือไม่ไหวแล้วเกือบหมดหวัง และนี่คือปัจจุบันผิวไม่มีการแดงแห้งลอกแล้วรู้งี้คือน่าจะใช้มาตั้งนานแล้ว ตอนนี้เป้สต็อกเอาไว้ทุกห้องในบ้านเลยจ้ะพกในกระเป๋าออกไปนอกบ้านด้วย ทาให้ทุกคนในบ้านเลย ทาให้อาม่าด้วย คือผิวแห้งสำหรับผู้สูงอายุอ่ะมันหนักจริง ๆ เธอ คือแทบจะลอกคราบออกมาเป็นงูเลย แต่ทาตัวนี้แล้วดีขึ้นคือเป้ประทับใจจริง ๆ ตรงที่เฮ้ยผู้สูงอายุอย่างอาม่าเป้ที่เป็น the original the ต้นกำเนิดของการผิวแพ้ง่าย ไม่แพ้ขอแค่ทาตัวนี้ตัวเดียวจบเด็กๆก็ใช้ได้ด้วยนะสำหรับตัว Cicaplast มาชำแหละส่วนประกอบของหลอดนี้กันไหม อันนี้ไม่ใช่ประโยคคำถาม แต่เป็นประโยคบอกเล่าว่าเราจะมาชำแหละกันนะคะ จากชื่อของน้องเนี่ยคือ Cicaplast B5 ส่วนประกอบหลักก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก 5% วิตามิน B5 หรือว่า 5% แพนทานอลที่มีฤทธิ์ช่วยปลอบประโลมผิว ลดการระคายเคือง ลดรอยแดง ลดการอักเสบของผิว ช่วยเติมน้ำเข้าผิวและรักษาผิวขาดน้ำ เรียกว่านางเอกของหลอดนี้ก็คือวิตามิน B5 นี่แหละ และนอกจากนั้นน้องมีสารสกัดจากใบบัวบก ช่วยรักษาแผลซ่อมบำรุงผิว เพื่อลดโอกาสการเกิดแผลเป็น ซึ่งเอาจริงๆนะเวลาคนเรามีแผลแล้วรักษาไม่ดีอ่ะอาจจะเกิดเป็นแผลเป็นได้ แล้วพอเป็นแผลเป็นรักษายังไง รักษาไม่ได้ไงประเด็นเลย ส่วนส่วนผสมที่เป็นพระเอกของหลอดเนี้ยคือไตรไบโอมาเป็นนวัตกรรมพรีไบโอติกที่ La Roche-Posay เขาคิดค้นขึ้นมา และจดสิทธิบัตรว่าเป็นนวัตกรรมของ La Roche-Posay โดยเฉพาะเลย คือไตรไบโอมาเขามี3 microbiome active ที่จะเข้าไปช่วยเพิ่มอาหารให้แบคทีเรียตัวดีอ่ะเจริญเติบโตและไปลดแบคทีเรียตัวร้ายลง ซึ่งแบคทีเรียตัวร้ายอ่ะจะเข้าไปทำลาย skin barrier ของเรา เป็นต้นเหตุของปัญหาผิวทุกประเภทของเราเลย พูดง่ายๆคือไตรไบโอมาเป็นพรีไบโอติกที่จะช่วยทำให้ผิวเราแข็งแรงนั่นเอง นอกจากนั้นส่วนผสมอื่นอ่ะเขาใส่น้ำแร่ธรรมชาติมาช่วยปลอบประโลมผิว ใส่ shea butter มาเป็นอาหารผิว แล้วก็มี zinc กับแมงกานีสที่จะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ป้องกันการเกิดสิว และช่วยป้องกันการเสื่อมของเซลล์ผิวอีกด้วย สรุปคือ Cicaplast B5 ของ La Roche-Posay เนี่ยเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกโรคปลอที่ไม่แพ้ส่วนผสมในนี้นะ อย่าลืมพลิกหลังกล่องดูด้วย ใช้ทาได้ทุกส่วนในร่างกาย แต่เป็นเน้นทาหน้าไง ทาได้ทุกวันเช้าเย็นเลยสำหรับคนที่มีปัญหาผิวหนักมากๆ หรือจะทาแค่ก่อนนอนก็ได้สำหรับคนที่มีผิวปกติ หรือมีผิวบอบบางเฉยๆ หรือว่ามีผิวแห้งเล็กน้อยเฉยๆอะไรเงี้ย ทาก่อนนอนก็พอ น้องเขาช่วยซ่อมแซมผิวที่บอบบาง มีอาการระคายเคือง มีอาการแสบคันไม่สบายผิว หรือผิวที่ถูกทำร้ายจากการทำหัตถการก็ได้ ซึ่งน้องเขามี 3 ขนาดเลยนะ คือมี 15 ml มี 40 ml แบบหลอดนี้นะคะ แล้วก็มี 100 ml สำหรับหลอดใหญ่ เพื่อนๆก็ลองเลือกขนาดดูได้เลย เป็นตัวที่มั่นใจเลยว่าแนะนำใครไปแล้วชอบแน่นอน สามารถไปหาซื้อกันเองได้เลยนะเดี๋ยวเป้ใส่ช่องทางเอาไว้ให้ข้างล่างนะคะ และสำหรับใครที่ใช้ตัวนี้อยู่แล้วอยากแชร์ประสบการณ์อ่ะพิมพ์มาข้างล่างได้เลยว่าประสบการณ์การใช้เป็นอะไรยังไงบ้างเป้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยคนอื่นใช้แล้วจะแบบมีผลเหมือนกันกับของเป้หรือเปล่าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าแวะมาป้ายยาจุกจุก Cicaplast B5 ตัวนี้มันดีจริงๆนะต้องมี